อันนี้เป็นโจทย์ตัวอย่างเรื่อง oscillation หรือว่าการสั่น เราก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับพวก SHM ก็คือ harmonic simple harmonic oscillation simple harmonic motion ซึ่งอย่างโจทย์ข้อนี้ก็คือว่ามีตัวสั่นแบบ simple harmonic เนี่ยประกอบด้วยมวล 100 กรัม ติดอยู่กับสปริงที่มีค่า force constant นี่คือค่าคงที่ค่าคงตัวของสปริงก็คือ 10.10 ยกกำลัง4ไดต่อเซนติเมตร อันนี้หน่วยไดนี้ไม่คุ้นเคยแต่ว่าเราสามารถแปลงได้ The mass is displaced มวลถูกกระจัดไปประมาณ 3 เซนติเมตร แล้วก็จากจุดจุดนิ่งให้คำนวณหา natural frequency แล้วก็คาบ แล้วก็หาพลังงานรวม แล้วก็หา maximum speed โอเค อันนี้เป็นเรื่องของ SHM ซึ่งดูก่อนว่าเขาให้อะไรมาบ้างก็อย่างเช่นอันนี้ให้มวลมา นั้น m ก็คือ 100 กรัม ก็คือ 0.1 กิโลกรัม เราแปลงเป็นกิโลจะได้คำนวณง่ายๆ แล้วก็ค่า k นี้เขาบอกให้มาก็คือว่า 10กำลัง4ได้ต่อเซนติเมตร ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันคือเท่าไหร่ เดี๋ยวเราค่อยแปลง แล้วก็การกระจัดมันก็คือ delta x มันก็คือ 0 3เซนติเมตรคือ 0.03 เมตร ทีนี้เราก็ต้องแปลงค่า k ก่อน เพราะว่าเราหน่วยนี้เราไม่คุ้นเคย ฉะนั้นมันก็จะ มันคือ 10กำลัง4 d y n e ไดต่อเซนติเมตร ซึ่ง 1 ไดนี่มันเท่ากับ 10กำลังลบ5นิวตัน ซึ่ง 100 เซนติเมตรมันเท่ากับ 1 เมตร แล้วเราก็ตัดหน่วย ตัดหน่วย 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 โอเค เราก็จะได้หน่วยเป็นนิวตันต่อเมตรแล้ว ซึ่งมันก็คือ 10กำลัง4คูณกับ 10กำลังลบ5คูณกับ 100 ก็คือ 10กำลัง2หน่วยเป็นนิวตันต่อเมตร ซึ่งมันก็คือเท่ากับ 6ลบ5ก็เป็น 1 ก็เป็น 10กำลัง 1 นิวตันต่อเมตร เท่ากับ 10 นิวตันต่อ โอเค อันนี้ก็จะเป็นหน่วยที่เราคุ้นเคยแล้ว แล้วก็จะทำต่อไปก็คือหา natural frequency นี่นั้นเราก็ต้องรู้สมการที่จะหา natural frequency นะสมการที่ใช้หา natural frequency คือ v 0เท่ากับ 1 ส่วน 2 พาย แล้วก็เป็น k k ส่วนด้วย m ซึ่งมันก็คือ 1 ส่วน 2 พาย k ของเราได้มาแล้วก็คือ 10 นิวตันต่อเมตร หารอยู่กับ m ก็คือ 0.1 กิโล ซึ่ง 2 พาย ซึ่งนิวตันต่อเมตรเนี่ยมันคือ กิโลกรัมเมตร แล้วก็ต่อวินาทีกำลังสอง แล้วก็มันมีต่อ แล้วก็มันมีส่วนเมตรอีกก็กลายเป็นเมตรกำลังหนึ่งอย่างนี้ ส่วนข้างล่างนี่ก็จะกลายเป็นนี่กิโลกรัม 0.1 กิโลกรัมงั้นกิโลกรัมมันก็จะตัดกันได้ โอเค เมตรก็จะตัดกันได้ โอเค แล้วมันก็จะเป็น 1 ส่วน 2 พายส่วนด้วย อันนี้ก็เป็น 100 ส่วน 1 แล้วก็เป็น s กำลังลบ 2 ซึ่งเวลาใส่ square root อย่างนี้เราก็ต้องคิดทั้งที่เป็น unit แล้วก็เป็นตัวเลข square root ของ 100 ก็คือ 10 แล้วก็ s กำลังลบ 2 ก็จะเหลือ s กำลังลบ 1 แล้วมันก็จะกลายเป็น 5 ส่วนพาย แล้วก็หน่วยก็เป็น s ลบ 1 อันนี้มันจะคล้ายๆกัน นั้นเราเปลี่ยนให้เป็น 5 ส่วนพาย s ลบ 1 ก็คือ เฮิร์ตซ์ซึ่งมันก็จะเป็นเท่ากับประมาณ 1.59 เฮิร์ตซ์แล้วเราก็ตอบ โอเค ทีนี้เขาให้หา period tau 0นี่อีก ซึ่ง period นั้นก็คือส่วนกลับของ natural frequency แล้วมันก็จะกลายเป็น period 0เท่ากับ 1 ส่วน v 0ก็จะเป็น 1 ส่วน 1.59 เฮิร์ตซ์ เฮิร์ตซ์มันก็คือ s ลบ1ก็คือวินาทีลบ1มันก็คืองั้นถ้าย้ายมาข้างบนมันก็จะกลายเป็น 1.159 s ลบ1ก็เป็นย้ายมาเป็นข้างบนนั้นหน่วยมันก็เป็นวินาที ซึ่ง 1.159 นะมันได้ประมาณ 0.62 วินาทีเราก็ตอบ นั้นค่าของมันก็คือประมาณ 0.62 วินาที โอเค นี่ข้อ A เราเสร็จแล้ว ต่อมาก็เป็นข้อ B หา total energy ก็คือพลังงานรวมทั้งหมด ซึ่ง พลังงานรวมเราก็ใช้ อันนี้มันเป็นพลังงานของสปริงนะ เราก็ใช้สมการที่เป็นหาพลังงานเกี่ยวกับพวกสปริง ซึ่งมันก็คือ ถ้าเราจำได้คือเศษ1ส่วน2 kx กำลัง2เศษ1ส่วน2 k เรารู้มาอยู่แล้วก็คือ 10 นิวตันต่อเมตร x กำลัง2 x ก็คือ 0.03 ก็เป็น 0.03 เมตรกำลังสอง อันนี้เราก็ต้องยกกำลังสองทั้งตัวเลขแล้วก็ unit มันก็จะกลายเป็น 5 แล้วก็เป็นนิวตันเมตร ซึ่งเป็น 5 นิวตันเมตร คูณอยู่กับ 0.03 ยกกำลังสองนั้นมันก็จะกลายเป็น 0.0009 เมตรกำลังสองโอเค ซึ่งมันก็จะเป็น 9 5 45 ก็เป็น 0.0045 แล้วก็หน่วยนิวตันเมตรมันก็จะกลายเป็นกิโลกรัมเมตรต่อวินาทีกำลังสอง แล้วก็ข้างหลังก็เป็นเมตรกำลังสอง เมตรกำลังสอง แล้วมันก็จะกลายเป็น กิโล 0.0045 อันนี้มันก็จะกลายเป็น คูณกับเมตรกำลังสองกิโลกรัม เมตรต่อวินาที อ๋อข้างล่างอันนี้ก็ต้องมี m นี้นั่นก็ต้องมี m ตรงนี้ด้วย โอเคนี่กำลังสองของ s แล้วมันก็จะกลายเป็น อันนี้ตัดได้ โอเค แล้วมันก็จะกลายเป็นเท่ากับ 0.0045 กิโลกรัม แล้วก็ เมตร คูณอยู่ข้างหน้าก็จะเป็นเมตรกำลังสองต่อวินาทีกำลังสอง ซึ่งมันก็คือหน่วยของจูลนั่นเอง นั้นเราก็ตอบได้ว่าเป็น 0.0045 จูล เหมือน สมการอันนี้ หาพลังงานอีกอันหนึ่งก็คือเศษ1ส่วน2 mv กำลังสอง ซึ่งถ้าเช็คหน่วยแล้วมันก็จะตรงกันก็คือ m ก็คือมวล v กำลังสองก็คือ เมตรต่อนาทีเราก็ยกกำลังสองนั้นหน่วยมันก็จะสอดคล้องกับอันนี้ โอเค ต่อมาข้อ 4 ให้หา maximum speed ซึ่ง ถ้าเป็นข้อ C maximum speed นั้นเรา ก็จะใช้สมการ E เท่ากับ ใช้สมการ E เท่ากับ1ส่วน2 mv กำลังสองอันนี้เพราะว่ามันเกี่ยวข้องเป็นสมการพลังงาน ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความเร็วหรืออัตราเร็ว นั้นเรารู้ E ไหมเรารู้ E ก็คือ 0.0045 จูล เท่ากับเศษ1ส่วน2 m เรารู้ไหม m ก็รู้ 0.1 กิโล แล้วก็ v เราไม่รู้นั้นก็ติด v ไว้ โอเค อันนี้ก็จะกลายเป็น 0.00990 โอเคจูลเรารู้หน่วยแล้วก็คือ กิโลกรัมเมตรกำลังสองวินาทีกำลังสอง แล้วก็หารด้วย 0.1 กิโลกรัม หารด้วย 0.1 กิโลกรัม ก็จะเท่ากับ v กำลังสองตัดตัด โอเค นั้นถ้าเราเลื่อนทศนิยมมันก็จะกลายเป็น 1 ก็เป็น 0.09 เมตรกำลังสองต่อวินาทีกำลังสองเท่ากับ v กำลังสอง โอเค นั้น โอเค แล้วเราก็สามารถหา v ได้ เพราะมันติดกำลังสองอยู่ แล้วก็ใส่ square root ทั้งสองด้าน ถ้าใส่ square root ทั้งสองด้านนั้น v กำลังสอง square root ก็จะเท่ากับ 0.09 m กำลังสอง s กำลังสอง ซึ่งถ้าเป็นตัวเลขมันก็จะเป็น 0.3 แล้วก็ square root ของหน่วยก็จะเหลือเป็นเมตรต่อวินาที ซึ่งจะเห็นว่ามันสอดคล้องกับหน่วยของความเร็วหรืออัตราเร็ว นั่นก็ตอบ 0.3 เมตรต่อวินาที โอเค เราก็จะได้คำตอบแล้ว เห็นว่าข้อนี้ทำไม่ยากมาก แต่ว่ามันมี unit ที่เราไม่คุ้นเคยก็คืออันนี้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันต้องเช็คหน่วยให้ดี นั้นเราก็ต้องทำ dimensional analysis ก็คือพวกเขียนหน่วยไปแล้วก็ตัดหน่วย อย่าง square root เราก็ต้องดูหน่วยด้วยนะเวลาใส่ square root มันจะต้อง square root ทั้งตัวเลขแล้วก็ unit ด้วยครับ อันนี้ก็ประมาณนี้ครับ